สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวณบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนสำนักงานใหญ่ วันนี้เวลา 18:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือ SCG สำนักงานใหญ่เขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณถึงพระราชปณิธานในการพัฒนาประเทศของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อตั้งบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดสินใช้เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2456 หรือ SCG ในปัจจุบัน เพื่อให้ประเทศไทยสามารถผลิตปูนซีเมนต์ใช้เองและจัดการทรัพยากรในประเทศได้อย่างคุ้มค่าลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ รวมทั้งเพื่อพัฒนาความรู้ประสบการณ์ของคนไทยในการบริหารอุตสาหกรรมขนาดใหญ่สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจไปพร้อมกับความเจริญของบ้านเมือง สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์บรมมขัตติยราชภูสิตาภรณ์สำหรับพระมหากษัตริย์ในพระราชพิธีสำคัญ พร้อมทรงพระมหาพิชัยมงกุฎประทับบนพระที่นั่งพุทธตาลกาญจนสิงหาสน์ นับเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 แบบประทับบนพระราชบัลลังก์แห่งแรกในประเทศไทย โดยมีนายภราดรเชิดชูปฏิมากรชำนาญการพิเศษสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเป็นผู้ปั้นมีช่างจากสำนักช่างสิบหมู่และศิลปินจิตอาสาเป็นทีมปั้นลวดลายพระที่นั่งและผ่านพุ่ม และมีผู้ทรงคุณวุฒิเป็นที่ปรึกษาในการปั้นหล่ออย่างใกล้ชิดทุกขั้นตอนเพื่อให้สำเร็จอย่างประณีตงดงามและสมพระเกียรติ พร้อมเชิญตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์พระวชิระมาประดิษฐานบริเวณกึ่งกลางสะพานทางเดินสู่พระบรมราชานุสาวรีย์ด้วย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวณห้องโถงอาคาร SCG 100 ปี แล้วทอดพระเนตรวิดีทัศน์พระราชยานทัศน์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในการก่อตั้ง SCG จากพระราชยานทัศน์สู่นวัตกรรมแห่งอนาคต จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการนวัตกรรมสินค้าบริการโซลูชันของธุรกิจในเครือ อาทิ ธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างจัดแสดงนวัตกรรมด้านการก่อสร้างและผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม SCG Chemical จัดแสดงนวัตกรรมเม็ดพลาสติกคุณภาพสูงเพื่องานอุตสาหกรรม SCG Packaging เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนจัดแสดงบรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากกระดาษและโพลิเมอร์ ธุรกิจร่วมทุนคูโบต้าจัดแสดงการน้อมนำแนวพระราชดำริปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่และโคกหนองนาโมเดลผนวกกับเทคโนโลยี Smart Farming มาพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน กิจกรรมเพื่อสังคมจะแสดงการทำงานร่วมกับชุมชนเพื่อสนองพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำซึ่งดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำสระพวงและแก้มลิงในพื้นที่ 37 จังหวัดสามารถช่วยเหลือประชาชน 47,500 ครัวเรือนจาก 250 ชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำและห้องแสดงสินค้าชุมชนจะแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์ประจำถิ่นที่ผ่านการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มมีการส่งเสริมความรู้ด้านการตลาดและการจำหน่ายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ในเครือให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ปัจจุบันมีสินค้าชุมชนกว่า 500 รายการอาทิ ตะกร้าจักสานผิวไม้ไผ่จังหวัดลำปาง ผ้าทอเส้นใยสับปะรดจังหวัดระยอง หัตถกรรมเชือกมัดฟางจังหวัดสระบุรีและก๋วยจั๊บไรซ์เบอร์รี่จังหวัดอุบลราชธานี
ปกติทั่วไป 3 เท่า ใน บิม 3D Printing และการทำงานนอกไซต์งานมากกว่าสิ่งแวดล้อม สู่ความยั่งยืนตลอดไป
การใช้พลาสติกของเราเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขึ้นรูปท่อพลาสติกขนาดใหญ่ทนความดันสูงมีการใช้งานในโครงการ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตูนิเซียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐตูนิเซียซึ่งตรงกับวันที่ 20 มีนาคม 2565 ข้อความพระราชสารมีดังนี้พระท่านนายกอยซาอีดประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตูนิเซียกรุงตูนิสในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐตูนิเซียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวตูนิเซีย ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศไทยและสาธารณรัฐตูนิเซียจะพยายามอย่างเต็มกำลังที่จะใช้ประโยชน์จากโอกาสใหม่ๆในการส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายให้กระชับแน่นแฟ้นและเจริญงอกงามเพื่อประโยชน์สุขของประเทศทั้งสองในภายภาคหน้า พระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพนายยศเอื้อชูเกียรติ วันนี้เวลา 17:16 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายยศเอื้อชูเกียรติณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยอาการเลือดออกในสมองเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 สิริอายุได้ 79 ปี นายยศเอื้อชูเกียรติเกิดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2485 ที่กรุงเทพมหานคร บิดามารดาชื่อนายจรูญและนางมลิวรรณเอื้อชูเกียรติ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยและจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยลอนดอนสหราชอาณาจักร ด้านชีวิตการทำงานได้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยชิปบอร์ดจำกัดกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยพลาสติกและเคมีภัณฑ์จำกัด กรรมการผู้จัดการใหญ่และกรรมการธนาคารเอเชียจำกัด นายยศเอื้อชูเกียรติมีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการลงทุนการกำหนดนโยบายและการวางแผนกลยุทธ์รวมทั้งด้านการบริหารการจัดการองค์กรและการบริหารทรัพยากรมนุษย์จึงได้เป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมการและคณะกรรมการบริหารบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนประธานกรรมการบริษัทไทยอินดัสเทรียลแก๊สจำกัดมหาชนกรรมการบริษัทปิโตรเคมีแห่งชาติจำกัดมหาชนที่ปรึกษาด้านการลงทุนและการเงินสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ยังได้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารในบริษัทต่างๆอาทิบริษัททุนและดาวันจำกัดบริษัทวังสินทรัพย์จำกัดบริษัทสยามสินธรจำกัดและบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัด และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปัทมาภรณ์ช้างเผือกปัทมาภรณ์มงกุฎไทยและทุติยจุลจอมเกล้า ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางสาวปนาประภัยสุจริกุลมีลูก2 คน จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดต่างๆร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการทำความดีเพื่อส่วนรวม ที่บริเวณหนองงานบ้านนางิ้ว ตำบลคำด้วง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้งประจำปี 2565 จังหวัดอุดรธานี โดยมีส่วนราชการและจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรมด้วยการพัฒนาแหล่งน้ำกำจัดวัชพืชและผักตบชวาเพื่อไม่ให้แหล่งน้ำตื้นเขินและแก้ไขปัญหาน้ำไม่สะอาดที่เกิดจากเศษวัชพืชต่างๆทั้งยังเป็นการฟื้นฟูอนุรักษ์แหล่งน้ำสาธารณะเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขอย่างยั่งยืน หนองงานเป็นแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ประเภทพลเมืองใช้ร่วมกันมีพื้นที่ประมาณ 803 ไร่สำหรับกักเก็บน้ำเพื่อนำไปใช้เป็นแหล่งน้ำดิบเพื่อผลิตน้ำประปาเพื่อการอุปโภคบริโภคของประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีและอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายโดยมีจำนวนครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์ ที่บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาภายในศูนย์ราชการจังหวัดพะเยาอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยานายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำผู้ราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่จังหวัดพะเยาซึ่งศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดพะเยาและบริเวณกว้านพะเยาให้สะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีความสามัคคีและความสมานฉันท์ของคนในชาติการส่งเสริมให้มีความรักคือครูในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยมีรองผู้ราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการและจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรม ที่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดภูเก็ตตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตจิตอาสาพระราชทานร่วมกันจัดตั้งโรงครัวสนามจังหวัดภูเก็ตเพื่อปรุงอาหารสดใหม่ไปมอบให้แก่แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่จิตอาสาที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ฉีดวัคซีนและผู้ป่วยโรคโควิด -19 กลุ่มสีเขียวซึ่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีเพื่อทำกิจกรรมอันเป็นประโยชน์สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการทำความดีเพื่อส่วนรวม โครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงเป็นต้นแบบของสหกรณ์ที่ประสบผลสำเร็จในการบริหารจัดการตามรูปแบบของสหกรณ์ซึ่งเป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ติดตามได้จากสารคดีเฉลิมพระเกียรติค่ะ
โครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เป็นโครงการตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีลงพื้นที่ไปติดตามการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง โครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงเริ่มดำเนินการเมื่อปี 2518 เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่มีฐานะยากจนไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองให้ได้ถือครองที่ดินเพื่ออยู่อาศัยและทำการเกษตรในรูปหมู่บ้านสหกรณ์การเกษตร โดยสมาชิกได้รับการจัดสรรที่ดินเป็นที่อยู่อาศัยครอบครัวละ 200 ตารางวาและที่ดินสำหรับการเกษตรครอบครัวละ 4-7 ไร่ ต่อมาเกษตรกรสมาชิกได้รวมตัวกันขอจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรหมู่บ้านสหกรณ์อำเภอสันกำแพงจำกัด เพื่อช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการดำเนินธุรกิจต่างๆเช่นกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณให้ปรับปรุงพัฒนาเป็นสถานที่อนุรักษ์คงสภาพเป็นธรรมชาติและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพเพื่อจัดเก็บรายได้มาบริหารโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้น
แนวคิดของกิจการน้ำพุร้อนเนี่ยท่านเน้นในเรื่องของการให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็เรื่องของการมีรายได้ แล้วก็ การรักษาไว้ซึ่งเยาวชนที่จะให้ดำเนินการตามรอยวิถีเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ โดยในส่วนของกิจการน้ำพุร้อนเนี่ยเรามีเกิดการจ้างงานในวัยของวัยแรงงานนะคะที่เข้ามาเป็นพนักงานของกิจการน้ำพุร้อนในหลาย ๆ ส่วนงาน แล้วก็ในส่วนของชุมชนเนี่ยโดย หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือศูนย์ประสานงานโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริเนี่ยเราก็มีกิจกรรมโครงการต่างๆ ที่ไปส่งเสริมในเรื่องอาชีพให้กับชุมชน เพื่อให้เขามีต้นทุนของเรื่องอาชีพ
เมื่อปีที่ผ่านมากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงได้ดำเนินการปรับปรุงที่พักเรือนแถวเพื่อสร้างความมั่นใจแก่ลูกค้าในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อประชาสัมพันธ์กระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศเปิดรับนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่และเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อเสริมสร้างสภาพคล่องทางเศรษฐกิจระดับอำเภอ โดยองคมนตรีลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานให้เป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมีการจัดสวัสดิการให้กับชุมชนการจ้างแรงงานคนในชุมชนส่งเสริมการสร้างความสามัคคีการรวมกลุ่มสร้างอาชีพพัฒนาระบบสาธารณูปโภคสนับสนุนการจัดกิจกรรมของชุมชนเพื่อรักษาวัฒนธรรมประเพณี
คือตั้งแต่ เริ่ม ดูแล้วได้ศึกษาแล้วก็มา ตัดสินใจแล้วก็ทำให้ มองเห็น อนาคต หรือ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่วงนั้นลูกก็กำลัง จะเริ่มเรียนที่ม.ต้น ก็ สตางค์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี พอ เริ่มทำอย่างที่เอาความองค์ความรู้มา ก็ทำให้ก่อให้เกิดรายได้ครับแต่ ส่วนครอบครัวก็เริ่มดีขึ้น และพอระยะหนึ่งก็ทางชุมชนก็เริ่มจะ มีการคุยกันเรียวรวมกลุ่มกันเล็กๆครับรักษาสิ่งที่พระองค์ พระราชทานให้แก่ปวงชน แล้วก็ฝากให้ทุกคน ถ่ายทอดสู่รุ่นคนรุ่นหลัง
จากการดำเนินงานของโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงมีการส่งเสริมอาชีพทางการเกษตรในรูปแบบการทำเกษตรแบบผสมผสานมีการปลูกพืชผัก การปศุสัตว์ การประมงและการทำปุ๋ยเพื่อใช้เอง ส่งผลให้สมาชิกมีการอยู่ดีกินดีด้วยวิธีสหกรณ์ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ ขยายผลเป็นศูนย์การเรียนรู้ภายในชุมชนให้ผู้ที่สนใจเข้าไปศึกษาดูงานซึ่งถือเป็นต้นแบบของสหกรณ์ที่ประสบผลสำเร็จในการบริหารในรูปแบบของสหกรณ์
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ดิฉันชลพร ณ พินทากรสวัสดีค่ะ